หลังจากออกจากบ้านแล้วนะคะ เหล่านักล่าฝัน True AF8 ก็ยังมีโปรแกรมเดินสายขอบคุณสื่ออย่างต่อเนื่องค่ะ โดยวันนี้เริ่มจากข่าวสดมติชน ประชาชาติธุรกิจ ดาราเดลี่ ทีวีอินไซต์ เปรียว มายาชาแนล ไทยรัฐ และบางกอกทูเดย์
สวัสดีครับ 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 เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับที่เรามาขอบคุณสื่อกันนะครับ
ครับผมก็ไปขอบคุณพี่ๆตามที่ต่างๆ พี่ๆทุกคนก็น่ารักมากครับ ให้การต้อนรับพวกเราทั้ง สิบสอง คนเป็นอย่างดีเลยครับผม กระแสดีครับ มีมีพี่ๆหลายคนก็บอกเออติดตามอยู่นะ มีพี่คนนู้นเชียร์อยู่ มีพี่คนนี้เชียร์อยู่นะ ขอลายเซ็นหน่อยอย่างเงี้ยครับผมต้อนรับดีมาก
พี่ๆให้การต้อนรับดีมากครับผม น่ารักมากครับ True AF8 ร้ายกาจครับผมเป็นคอนเสิร์ตของพวกเราจัดขึ้นที่
ครับ
Impact Arena เมืองทองธานีครับผม
เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกหลังจากที่พวกเราออกมาจากบ้านแล้ว หลายๆคนคงจะคิดถึงเพราะว่าไม่ได้ดูพวกเราทุกๆเสาร์เหมือนแต่ก่อนไงครับ วันที่ห้าพฤศจิกา
ห้าพฤศจิกายนครับ มีคอนเสิร์ตของพวกเราอีกที่หนึ่งก็คือที่ขอนแก่นครับ
มีคอนเสิร์ต
ที่บ้าน
เอาอีลิตี้
ที่บ้านพี่เต๋าครับ
อ๋อครับใช่ครับแมนครับแมนครับบ้านผมครับแล้วบ้านเฟรมอะครับอยู่ไหน
ครับผม ของบ้านผมกรุงเทพครับ
โอ้ยเดียดคนกรุงเทพเด้
ขี้เดียดเลยแบบนี้
ชื่อคอนเสิร์ตของเราก็คือ True AF แปด
รายการ
ร้ายกาจ
คอนเสิร์ตของพวกเรากันเยอะๆครับ เพราะรับประกันว่าสนุกแน่นอน
มันแน่สนุกแน่นอน
แน่นอน
อ้าว ใครที่คิดถึงเหล่านักล่าฝันนะคะ ก็เตรียมจับจองบัตรคอนเสิร์ตค่ะ เอามาครอบครองให้ได้นะคะ งานนี้ True AF แปด จะร้ายกาจขนาดไหนนะคะ ก็ตามไปดูกันได้ที่คอนเสิร์ตจ้า